โอ้ยผักเลยแต่ น้องไม่มี
มันก็คือมีอยู่ใน
ผักอีเลิศผักเอียงผักชะใบหู
บ่มี เขาบ่ได้มีแบบเป็นว่าผัก
ต่างกัน
เอากินแล้วก็ยังบ่ได้ไปลุกไปหา
อืม น่ะ อืม มีกะทิครับผม แซ่บๆ 40 องศา
เที่ยงอยู่ที่ มื้ออื่นนี่อบรมเสาร์อาทิตย์ โอ้ บ่แม่นอบรมเสาร์อาทิตย์ อบรมพุธพฤหัสศุกร์กับประชุม แล้วก็เป็นมื้ออื่นที่ทุกคนมาทำงานพร้อมกันทั้งหมดไหม อบรมแผนการสอน เพราะว่ามันใช้หลักสูตรใหม่ อิ่มบ่เฒ่า
อิ่ม ถ้ากินนั่นแหละ
อ๋อ นึกว่าสิขึ้นเมือนอนเลยสิเนาะ อาบน้ำ นี่เด้ขนม เพราะว่าเขาก็ให้สิมา แล้วก็ถามว่า กินบ่สปาเกตตี้ กินให้แหน่ สปาเกตตี้ตำบักแข้ง เดี๋ยวสิเวียนให้
กินยามมื้อเช้า
ฮะ
ไม่กินยามมื้อเช้า
เอาสปาเกตตี้กินตอนเช้านี่ไง แต่เขากินเขาก็บอกไม่ชอบสปาเกตตี้แบบนี้มันเลี่ยน สปาเกตตี้เดี๋ยวเขากินแล้วเขาก็กินแล้ว ไม่ค่อยกิน เอ้ย แต่มาซื้อไว้ ว่าเล่นกันกินเขาไป ต้มเส้นบ่
ต้มเส้น แซ่บครับ